ฮัลโหล
เป็นไงคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
สวยงาม
match ไหม match ไหม makeover ของเรา
match กับอะไร สวยอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
สวยคนเดียวเออ คอแห้งมากเลยค่ะ
ทำไมคะ
ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวไหนเราว่าเราดีกันแล้วไง
อีกนิดเดียว
ยังเป็นคุณแจ๋วอยู่เหรอ
อีกนิดเดียว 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 อีกไม่กี่นาทีก็แบบ เอาสิค่ะ
แต่ ก็น้ำไม่มีไม่ใช่หรอ
ก็ไปหยิบมา
น้ำน้ำไม่มีไม่ใช่
ไปหยิบมา
โอเค โอเคหยิบก็ได้ ก็บอกว่าน้ำไม่มี เราจะเอาอะไรล่ะ โอ๊ย
เซอร์ไพรส์
อะไรอ่ะ
เซอร์ไพ รส์
เอ้ย
เป็นไงคะ
หนูใจร้ายเธอ
ทำให้ทำให้พี่ติวให้เหมือนกันดูสิน่ารักปะล่ะแต่
ให้จริงเหรอ น่ารักอ่ะเออ แต่ละ
แต่
เออเออเออมันไม่ไม่เข้า
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่กำลังจะบอก
มันจะต้องแลกกันหน่อยปะ
กำลังจะบอกเลย เออ โอเคทำพิธีสับเปลี่ยน
ทำพิธี โอเคค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอ๊
เข้าแล้วเป็นไง
เข้าละ
นี่แหละเราสาแปลงโฉมมา
เข้ามา
เปลี่ยนเหมือนรู้นะ
มันรู้ใช่ไหมก็รู้
ก็รู้ไม่รู้ ก็รู้ไม่รู้เออ
แต่มันรู้แหมถ้ารู้จะให้ไปหยิบอะหรอ
เออ นั่นน่ะสิอ่ะเดี๋ยวบอกนิดนึงว่าทำไมจะต้องสลับกัน
อ๋อ
วันนี้เราก็เปลี่ยนชุดให้เหมือนน้อยลงแล้วใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เพื่อที่จะรับให้กระเป๋ามันเด่นขึ้นแต่ทีนี้ปีโป้เนี่ยเป็นสีออกหวานๆหน่อยพาสเทลนะ
ใช่ ค่ะ
ก็มีเข็มขัดสีน้ำตาลก็น่าจะเข้ากับกระเป๋าสีเทาๆอ่อนๆแบบนี้อ๋อหมุนตัวหนึ่งรอบ
อือหือ
แล้วนี้นะคะก็จะเป็นลุคแบบ
หมุนตัวหนึ่งรอบด้วยนะคะ
สีดำนะคะ แบบนี้นะคะทาปากแดงอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็หมุนตัวหนึ่งรอบพูดเองทำเอง
พูดเอง
ทุกอย่างทำเองทุกอย่างเออ
อ่าน่ารักเบาๆไหนๆก็ครบเครื่องขนาดนี้แล้วขอ music เลยดีกว่า
music กะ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 
กะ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 
กะ
กะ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  everybody กะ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 
everybody
everybody
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปามมี่ไม่ใช่เหรอ ตอนแรกเป็นปามมี่ไม่ใช่เหรอเออเออเออ
เอาลืม ทำนองเริ่มเพี้ยน
ออกออกแนวแบบ อาร์ ซี เอ อ่ะ อาร์ ซี เอ
ทำนองเริ่มเพี้ยนเริ่มไปเออเออเพี้ยนเพี้ยนเอ้ยแต่มันได้นะ
เออเออเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน ไม่ไม่ตะกี้กากาไม่เท่าไหร่ เออเออมีตังว่ะ มีตังว่ะ
เป็นเสียงเป็นซาวเป็นซาว
เออ ไม่ไม่ เก็บตังค์พี่ <laughs> กระเป๋ารถเมล์
ก็แบบเมย์ใช้หลุยเลย
เออ เสียงเหมือนเสียงเหมือนเออ
เสียงเหมือนอ่ะ โอเควันนี้ก็เต็มอิ่มเรียบร้อยนะคะกับของเข้าของอุปกรณ์ในการทำ
เหนื่อย ค่ะ
d.i.y. แบบนี้ขนนกกระเป๋าขนนกอื่
ใช
ม
อืม
เหนื่อย
ขอหายใจนิดนึง สูดเอาขนอะไรเข้าไปวันนี้คอก็พังน่าดูเชียวแหละเออ
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเช่นเดิมนะขอขอบคุณ
อุปก รณ์จากพินช็อปนะคะ
อุปกรณ์นะคะจากพินช็อปนะคะ
Chic and Easy d.i.y นั่นเองซึ่งมีกี่สาขานะคะ
ใช่แล้ว สามสิบเจ็ดสาขาลองเข้าไปดูได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็ใกล้ๆนะ
ใช่ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยอ่า
ใช่แล้วค่ะภายในเนี่ยรับรองว่าไปปุ๊บนะได้ของติดไม้ติดมือมาหนึ่งอย่างแน่นอน
แน่นอนเลยอ่ะ
นะแถมยังได้ความรู้ด้วยเพราะว่าเขาสอนงาน
ถูกต้อง
d.i.y.
ใช่ซื้ออุปกรณ์อะไรแปลกๆมาเขาสอนให้เราทำได้สบายมากเลยค่ะ
ด้วย ใช่เลย ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วแต่
อย่าลืมติดตามรายการของเราทาง Facebook ได้เหมือนเดิมมาพูดคุยกันบ้าง
ใช่
เพราะเราก็ไปตอบตอบตลอด
ใช่ ใช่
แล้วอะไรอีกใช่
ใช่ everybody ฮะฮะฮะเอ้ยเอาเอาเข้าเรื่องโอเค
ใช่ ใช่ พอ โอเค อะไรต่อ งงงงงง
อ่าติดตามใน Facebook Facebook อะไร
iPad
อ๋อใช่
มี iPad ด้วย
iPad
ที่ Cheeze Magazine เขาเขียนว่าอะไรนะ Cheese
Cheese
Cheeze Mag on iPad นั่นแหละเออ
อ่าใช
ไปโหล่ดมาลองดูแล้วก็มีของ Looker ด้วย Looker
ลูกเกอร์ ลูกเกอร์
Looker ด้วย
อ่า
โอ้ย
เข้าไป
เบลอ
แล้วก็อย่าลืมนะว่ารายการเราใช่
เจอได้เหมือนเดิมทุกวันพุธ
พุธค่ะเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งแบบนี้
ค่ะสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งแบบนี้วันนี้วันนี้มีนาฬิกานะ
ใช
นาฬิกานิ้ว
่
<laughs> เพิ่งปรับตะกี้
ใช่แล้วทางช่อง
เออ
Very True Vision แปดสิบห้า นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทางช่อง Very True Vision แปดสิบห้า นะคะทางช่อง Very True Vision ไม่ห้ามนะ
เออไม่ไม่จะปล่อยให้เล่นไปไงจะบอกว่าคล้ายๆกับ rerun <laughs> นี่คือกด rerun มีมี
อ๋อกด rerun
rerun ตามนี้นะคะเออ
rerun
rerun ตามนี้ใช
เรามี rerun ด้วยนะคะ
่
rerun ของเราตามนี้นะคะ rerun ของเราตามนี้นะคะ rerun ของเรา
อืม อืมใคร
ห้ามสิ
ใครแบกเหรอ <laughs> ใครแบกเหรอ
ห้ามสิ
อ่ะวันนี้ติวกับป้อต้องไปแล้วนะคะ
โอเค
ขอไปเต้นต่อแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กะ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 
กะกะ กะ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  กะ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 
Everybody